ฝรั่งเนี่ย เขาพูดโดยภาษาอังกฤษ thank you <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> เป็นอย่างนี้ คือสามทำให้พวกเราเมื่อเรารับใช้พระเจ้านั้นต้องแต่งตัวเป็นพิเศษ เกาหลีนั้นไม่ทำแต่ว่าใส่ ให้กับที่คณะที่เป็นคณะครูศาสนาก็ให้อย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าทำหน้าที่ก็ทำอย่างนี้ เพื่อดีกว่าไม่ทำแต่ผมเห็นผมไม่พอใจผู้รับใช้พระเจ้าไทยแม้แต่รับใช้พระเจ้านมัสการอะไรแล้วใส่เสื้อนั้นเขาไม่ระวังเลย นี่ผมไม่ชอบพวกนี้ ทำลายพระเจ้าพระเยซูคริสต์ คนนี้ไม่มีโอกาสนั่ง วันที่4 ธันวาคมตอนเย็นสมัยก่อนใช่ไหมพระราชวังคนสำคัญอยู่ที่นั่นนั่งทั้งหมดใช่ไหมครับใส่เสื้ออย่างดี โทรศัพท์นั้นปิดอยู่แล้วนั่งเรียบร้อยหลับตาไม่ได้ เห็นไหมต้องดู ในหลวง จะตรัสอะไรฟังดู ใช่ไหมเป็นอย่างนั้น แต่ ผู้ที่รู้เรื่องอย่างนี้มาโบสถ์ไม่เกี่ยว ในพระเจ้าชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบแน่ พระเจ้าอวยพระพรหรือเปล่า ไม่อวยพร เพราะฉะนั้นผู้รับใช้พระเจ้าต้องระวัง ให้พวกเราแนะนำสมาชิกของเราอย่างนั้น ต้องดีกว่าเขา ถ้าหากว่าชาวพุทธเขาเห็นดีกว่าเขาแน่นอนเขาสนใจเรา เวลานี้ไม่สนใจเพราะ ดีอยู่ตรงไหนก็ไม่มีสายเสื้อก็ มันโลกระจก มันอะไรพูดอะไร เป็นอย่างนี้เนี่ยไม่น่า เพราะว่าคนไทยถือชั้น คนไทยถือชั้นใช่ไหม ชั้นไม่เหมือนแล้วเขาไม่คุย คือเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นคนที่ชั้นสูงเขาเป็นคริสเตียนมากพอ แต่ว่าเขาไม่มาโบสถ์ เพราะว่าอยู่ในโบสถ์ พวกของเขานี่มันต่ำต้อยอยู่เพราะฉะนั้นนั่งด้วยกันไม่ได้ ถ้าไม่มา และผู้นำไทยบอกว่าน่าจะพวกเราตั้งคริสตจักรชั้นสูง พระคัมภีร์นั้นไม่สนับสนุน แต่ประเทศไทยสภาพประเทศไทยสนับสนุนอยู่ เพราะว่าเขาจะไปที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่าจะพวกของเขามาเท่านั้น เหมือนนี่คริสตจักรเหมือนพระราชวังเลย ถ้าอย่างนั้นแหละพวกของเขาคงมา ไม่มีปัญหา ไม่นะ ลืมหมดแล้ว
ไม่ลืม
สิ่งที่เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
เข้าใจส่วนมากเข้าใจ
เข้าใจ
แต่ผมแปลนิดหน่อยว่า jeq aer nya, yawf-aer nga taq nar, tiqnan-eu lavva poeq oeq yar mae, aqduimaf lavtaq ba nar khoerlof-aer-eu saqlaq ghaq-anr oeq yar baf oeq yar baf khoerlof-aer tiqsiq gharduq tiq muir nyiq par nga lawr. Khoerlof-aer yani gharduq, khoerlof-aer ghoflar ni gharduq yabi cawba nga laer, khoerlof-aer cawba ni gharduq aqjeq nae khawf ngar lawr, ngar bae baf naeqlaf-awr ngar gar yawshawr nga lawr. Khoerlof-aer bi cawba nae khoerlof jaqnya jawrnya ni gharduq khoerlof yajawr yamr davlef nga laer ja dawq ja nar, tiqkawv lof-aer aqjox mr davlef-awq. Aqmyanni yawqha-euq Kalizaq yawqha yawqnya ni gharduq lawr. Dawqtawvluf-aq yawf-aer ghae maqpar aer jir ma aqduimaf. Aqmyanni maqaer khawf siqnya mir-aer, saqlaq deuq yawq nav siqnya mae lawr. Aerkhawf ni tiq uqdzan deuq taef-aer ma.
นี่ เขาทั้งหมดเลย เขาทั้งหมดเลย ดู ดู ดู
เข้าครับ
โอเค มา บอกเลย ดูแล้วเขาพูด
Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi a sheh htaˇ ngaˬ viˉ paˍ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ kaˇ ve yoˬ. Leh chi ngaˬ shaˍ lonˉ k'oˆ kaꞈ kaˇ ve shiˍ ve maˇ shiˍ maˇ heˆ leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ uiˍ la mvuh la tuˬ a chi hk'a yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Shu naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ ve maˇ te k'o, awˬ lonˉ awˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ lonˉ hk'a hk'e k'o suhˍ hk'awꞈ k'oˆ yehˬ cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ teˇ maˬ a shu hk'a yawˇ hkui tcuhˉ k'oˆ baꞈ ce leh huˉ a ve awˬ moˍ k'oˆ ve mehˍ, k'o tuˉ k'o co ma k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ moˍ yawˇ hu ve, a shu yawˇ hk'aˆ yawˇ hu ve, oˇ hk'e le te k'ai ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'aw shawˉ pawˍ teˇ g'aˇ paˇ k'o peuˬ ve yoˬ. Awˬ nu hpawˇ k'o nawˬ awˬ to nawˬ hk'aˆ nawˬ g'a haꞈ shaˉ ve k'o nawˬ saˍ laꞈ nawˬ, nawˬ saˍ laꞈ nawˬ g'a hu ve k'oˆ ve mehˍ. Chaw paˇ ceh tiˉ k'o yawˇ gaˬ la ve awˬ nu hpawˇ k'o nawˬ hk'a nawˬ g'a hu ve k'o cawˬ yoˬ.
สำหรับผมก็ไปที่บ้านพาบูแล้ว เทศนาเรื่องการเลี้ยงตนเองและการบริหารปกครองด้วยตนเอง <coughs> ไปอยู่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ดูที่ YouTube ของเราใน Sawadee TV เพราะว่าลงเมื่อเสร็จแล้วลงที่นั่น และลงไว้อยู่ที่คัดที่เป็นไลน์ของเรา เพราะฉะนั้นฟังดู ฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วฟังอีก นี่หมายความว่าอะไร เพราะว่าคือเป็นแนวทางที่ท่านทั้งหลายควรจะทำอย่างไรถึงจะคริสตจักรของเราคริสตจักรสมบูรณ์ และคริสตจักรเลี้ยงตนเอง และคริสตจักรการบริหารปกครองด้วยตนเอง อยู่ที่นั่นแล้ว เพราะฉะนั้นใช้อยู่ ผมเห็นหลายคนก็ฟังดูอยู่ แต่บางคนนั้นไม่รู้เรื่องภาษาไทย
Teˇ hpaˍ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ceˇ, maˇ shiˍ maˇ shiˍ ve k'oˆ le, Htaiˇ mehˍ chehˇ ve yoˬ.
Ba, ngaˬ jawrgar lar nae aqpar buir kaq lawr, jawrnan jawrnan aqbur aqyawf maeq maeq-aer dawqmaeq maeq khoer YouTube-anr gar pyaeq ghae mae aqyawf. Mirnae Pyaeq ghae mir-aer YouTube gar maqanr deuq aqyawf maqanr deuq-aq, tiq ghaq tiq ghaq พยายาม dawq-anr nae lawr, tiqpav nar deuq-aq hawluf mae jer, aqyawf ghae siqnya nga-eu. Khoermirnae heugar haw-awr nae aqjeq laer aermawf nga heu, aqjeq laer maeqmawf nga, aqjox yajanr nga laer khoer yawqha yawqha daeqja haw-aer nya, heugar haw nae aqyawf maeq gar lawr. Daeqja nae mr davlef laer ja dawq ja.
โอเค เพราะฉะนั้นการเลี้ยงตัวเองนั่นแหละ เราไม่ต้องคิดว่าเรามีเงินไม่มีเงิน แต่ความตั้งใจของเรา และเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้ว ไม่ต้องเดียวดาย ถ้าพระเจ้าตาย พวกเราตายด้วยกัน แค่นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อเรารับใช้พระเจ้าไม่ต้องสนใจเงินทอง แต่สนใจที่ดวงวิญญาณของมันเป็นสมาชิกของเราเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นแหละพระเจ้าเป็นห่วงเรา ทั้งๆ ที่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้ว ก็พระเจ้าไม่เป็นห่วงแล้ว ยุ่งเลย เพราะฉะนั้นเราต้องท่าทีของเราเอาจริงเอาจังรับใช้พระเจ้า เพื่อพระเจ้าเป็นห่วงเราต่อไป
Aqdui-aq, khanq taqlanr laer mawf dawq aer nga. Aqlawr Miqyaer gharduq gar mr-aq, maqbi shir-a jeq Miqyaer-aq, aqduimaf aqyawf gharduq khoermirnae tmq jawv ni, marjawv ni mr-awq jeq khar, mrnya lof-aer durni-eu Miqyaer gharduq gar mr-aq, lof maqaer jaq ngar lof maqmr laer, khoerlof nymr gawq taq gawq laer, Miqyaer-aq aqyawf-euq yaq-anr aqyawf hawlanr mae laer ngaeq dawq nga ya.
Khar aer nga aer laer awq mar meuq seu. G'uiqsha awq pov gar te ve ceuq G'uiqsha nawq-anr mar meuq seu seu khoer mae.
จบแล้ว จบ สั้นกว่า
เอาสั้น สั้น
รู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค เวลานี้มี 5 นาที เราพักหรือจำเป็นพักไหม หรือไม่ต้องพักถึงเที่ยง
พัก พัก
เอา ให้เขาพูด ไม่ใช่มิชชันนารีพูด ฮะ พัก
พัก
พัก ถ้าอย่างนั้นอย่างไร เราพักกี่นาที
10 นาที
15 บ้าง 15
ผมคิดว่าไม่พักก็มีพักนะ
เอา ถ้านั้นต้องยกมือนี่ มันสองอันนั้นได้ยกมือ
พัก 15 นาทีอาจารย์
ฮะ
พัก 15 นาที
โอเค
15 นาที
ถ้าอย่างนั้นแหละ ยังไม่ถึงเวลา 5 นาที แต่เราพักก่อน และ 15 นาที 40 นาที 10 โมง 40 ก็นั่งอยู่ที่นี่ ถามต่อไป ปิดเลยนี่